8 นิ้ว
โอเคค่ะ ก็มีคนบอกว่าชอบหนูมาก หนูชื่อน้องอะไรคะ นี่พูดดังๆ ชื่อน้องอะไร
ชื่ออะไร
ชื่อน้องงา
ชื่อน้องงานะคะ แล้วก็โหชอบครอบครัวเมย์มากนะคะ แล้วก็ซื้อกาแฟตัวนี้ตามมันอันไปลดไป3 โลแล้วนะคะ นี่กาแฟอะไรนั้น
เอ๊ะ
อะไรนะ
คอยเอ๊ะ
เออ
อะไรนะ
คอยเอ๊ะ
ควายเอ๊ะโอเค โอเคค่ะ ก็เป็นกาแฟ <laughs> ที่เมย์แบบกินประจำเลยนะคะทุกคนจริงๆแล้วตั้งแต่คิดสูตรนี้มาคือกินไปช่วงแรกแล้วก็หยุดกินมาแล้วเพราะน้ำหนักมันลงไปแล้วใช่ปะแล้วก็เกเรไปหยุดกินไปนะคะ แล้วก็น้ำหนักมันก็ขึ้นมาอีกเลยเพราะเรากินเยอะมากดื่มอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ปะหลังๆก็เลยตั้งกฎกับตัวเองเลยเพราะว่าตอนจะออกจากบ้านเมย์จะต้องกินตัวนี้หนึ่งแก้วแล้วก็ต้องกินให้หมดเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ขายนะอนันต์ขายให้เรามานะ ลงไปตั้ง3 โลแล้วนะคะ กับพี่คนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ นี่ขอบคุณเขาก่อนเขาซื้อกาแฟตามหนูนะ ขอบคุณจ้าพี่เอาขอบคุณจ้าพี่ก่อนขอบคุณจ้าพี่
ขอบคุณจ้าพี่
อ่ะพูดดีๆอ่ะขอบคุณจ้าพี่
ขอบคุณจ้าพี่
ซื้อกาแฟอะไรนะ
คอยเอ๊ะ
อะไรนะ
คอยเอ๊ะ
อะไรนะชัด
คอยเอ๊ะ
ควายเอ๊ะ